เมื่อคืนฝนตกนะครับ นี่เพิ่งเห็นน้ำนะครับ ก็ช่วงนี้ตกหนักทุกวันนะครับ ฝน ฝนตก มองไปที่แฟลตของตำรวจนะครับ ก็มีสร้างใหม่ นี่ก็สร้างใหม่นะครับ แล้วก็อีกสามหลัง สามหลังที่กำลังสร้างอยู่นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็กำลังจะสร้างเป็นบ้านเดี่ยว บ้านเดี่ยวก็น่าจะเป็นระดับผู้บัญชาการอะไรทำนองนี้นะครับ นั่นก็เป็นย่านพวกพหลโยธิน ย่านออฟฟิศทั้งหลายแหล่นะฮะ มองไปเห็นลิบๆ ก็ตึกธนาคารกสิกรไทย ตึกหลายๆตึกเลยนะฮะ ตึกเหมือนรูปไข่นี่ก็มีนะครับ ก็บรรยากาศตอนเช้าของกรุงเทพมหานครนะครับ มองไปแฮปปี้มากเลยนะฮะ ได้มาเจอแสงแดด ผมออกกำลังกายมากในเรื่องของการเดินในแสงแดดนะครับ มองไปก็ยังเห็นโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ เห็นลิบๆอยู่ครับ โอ้รถราก็ถือว่าเคลื่อนตัวได้นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ไปนะฮะ รถเคลื่อนตัวได้ อืม บ้านของเราในประเทศไทย ก็จะเป็นลักษณะของสลับสลับกันไปนะฮะ มันคือแบบเราก็จะมีทั้งตึกสูงตึกไม่สูงบ้านเดียว บ้านทาวน์เฮาส์นะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์พิเศษของประเทศไทย ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็น inclusive infrastructure หรือว่า inclusive ecosystem นะครับ ผมใช้คำนี้ดีกว่า คือก็มีพื้นที่สำหรับให้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าท่านจะมาจาก background ทางด้านสังคมการเงินยังไงนะครับ ก็ยังไม่มีข้อกีดกันนะครับ ถือว่าเป็นสังคมเปิดนะครับ ประเทศไทยเป็นสังคมเปิด ดังนั้นเราก็มีสิ่งดีๆอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเนี่ยแหละจะเป็นสิ่งที่เวลาไปอยู่เมืองนอก ผมก็พูดในเรื่องนี้แหละนะฮะว่าสังคมไทยเป็นสังคมเปิด แล้วเราก็มีความโอบอ้อมอารีนะครับ มีความเป็นเอกลักษณ์ไทย หลายคนก็พูดถึงเรื่อง Thainess ความเป็นไทยนะครับ ความเป็นไทยก็ คง แล้วแต่ว่า definition หรือว่าคำนิยามของแต่ละท่านจะ นิยามว่ายังไงนะครับ ก็ผมว่า คนเอเชียโดยเฉพาะอย่างยิ่งของไทยซึ่ง มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับ เราก็ ผ่านอะไรต่างๆมามากมายแล้วก็เป็นประเทศที่ มี สิ่งดีๆสวยงามในในแง่ของประชากรเราก็กำลังเป็น ประชากรระดับกลางๆของโลกอ่ะผมว่าเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบล้านร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คงอีกไม่นานอ๋อมองไปเห็นแบบลิบๆนะครับเป็นตึกของอาคารรัฐสภา คือถ้ามองขึ้นมา โดยเฉพาะ ถ้าสมมุติว่า ถ้าเราอยู่บนตึกสูงๆนะครับมองไปเราก็จะเห็นภาพกว้างนะครับ บรรยากาศดีมากๆครับ นี่ก็เป็นช่วงเช้าที่ผมออกมาออกกำลังกายนะครับ ก็ ไม่มีสคริปต์พูดไปได้เรื่อยๆนะครับ มันก็อย่างนี้แหละฮะ มาราชการช่วงสั้นๆนะครับช่วงนี้ มาช่วงสั้น ก็ แป๊บเดียวก็กลับเพราะว่า อยู่ในควอรันทีนไป สิบสี่วันน่ะ ก็คือวันที่ปล่อยก็คือวันที่สิบห้าดังนั้นแต่ละท่านที่จะเดินทางมาเนี่ยก็ ก็มีข้อแนะนำสำหรับ นักเดินทาง ที่จะเดินทางมาประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติว่าจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจในเรื่องของการที่จะอยู่ในห้องไม่ว่าท่านจะอยู่ในห้องแบบไหนนะฮะอย่างกรณีของผมอยู่ใน State Quarantine ซึ่งเป็นห้องที่ทางการไทยจัดให้แล้วเนี่ย ก็ห้องหับก็โอเคครับขนาดก็ไม่เล็ก แล้วก็ผมก็มีกิจกรรมเยอะของผมผมก็ชกมวยได้ใช่ไหมฮะเดินจงกรมได้นั่งสมาธิได้แต่งเพลงได้ทำงานได้ดังนั้นสิบสี่วันของผมเนี่ยก็ไม่ไม่หนักหนาสากรรจ์แต่ผมเชื่อว่าสำหรับหลายคนเนี่ย ตรงเนี้ยจะต้องจะต้องมีวิธีอ่ะคือเราต้องยอมรับว่าการให้อยู่ในห้องเฉยๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากแล้วจริงๆก็ ก็ตัวผมเองผมไม่ชอบอยู่แล้วอ่ะอยู่ในห้องเฉยๆ <laughs> ครับเพราะว่าผมมองว่า คือความที่ผมได้อยู่ข้างนอกออกกำลังกายอยู่เจอแสงแดดเมื่อวานอ่านใน article สั้นๆนะฮะบอกว่าดอกเตอร์แอนโทนี ฟาวชี ผู้เป็น architect สถาปนิกในเรื่องของการต่อสู้ โคโรนาไวรัสในสหรัฐอเมริกาก็ take supplement ก็ก็ ใช้ก็คือรับวิตามินเสริมวิตามินซีกับวิตามินดีนะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมพูดมานานแล้วว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับคือผมว่าเอ่อเราไม่สามารถที่จะไปบอกได้ว่าใครจะติดหรือไม่ติด โควิดหรือว่าจะติดโรคอื่นนะครับแต่ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะทำให้ภูมิคุ้มกันเราสูงมากขึ้น มากๆนะครับ ยิ่งภูมิคุ้มกันสูงมากโอกาสที่เราจะติดเชื้อก็น้อย หรือแม้แต่ว่าจะติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นติดเชื้ออะไรเนี่ย อาการก็จะน้อยแทบจะเรียกว่าแทบจะเรียกว่าไม่มีอาการเลยด้วยก็ได้ ดังนั้นเนี่ยผมผมก็คิดว่า อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับออกกำลังกาย เพราะว่า เคยอ่านงานวิจัยหรือว่าบทความ op-ed อะไรสักอย่าง บอกว่า คนคือผมก็ไม่อยากจะกล่าวถึงประเทศอ่ะก็เป็นประเทศที่คล้ายๆไทยเนี่ยมีแสงแดดมีอะไรมาก แต่ปรากฏว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย เเป็น เป็นคนที่ขาดวิตามินดีวิตามินดีคือวิตามินดี deficient ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราเจออยู่ในปัจจุบันก็คือว่า ถึงเรามีแสงแดด แต่เราก็กลัวแสงแดดเรา <laughs> กลัวหน้าตาแบบไม่หล่ออะไรต่างๆนานากลัวโรคบางโรคไม่อยากจะพูดนะฮะแต่ว่าผมคิดว่ามันมัน unfounded อ่ะเป็นเป็นสิ่งที่ไม่ไม่ ไม่ควรจะกลัวขนาดนั้นอ่ะใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยก็ อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยออกมาออกกำลังกายนะครับ อย่างของผมนี่ก็ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะก็ ก็ค่อนข้างจะ เป็นสิ่งที่เรียกว่า universal มั้ง universal knowledge อะมีมี clinical test มีอะไรต่างๆ นานาเรื่องของ วิตามินดี แล้วก็ กลุ่มคนบางกลุ่มอะไรต่างๆ นานา ก็เพียงแต่ผมไม่อยากจะพูด แล้วก็ผมก็ ไม่ไม่ค่อยพูดออกสื่อ ผมผมเข้าใจว่าหลายคนก็คงเหมือนผมอ่ะก็ไม่อยากจะพูดอะไรมาก เพราะว่ามันอาจจะกระทบกระเทือนอะไรหลายอย่างใช่ไหมครับ เราก็พูดในสิ่งที่เกี่ยวพันกับตัวเรา ซึ่งก็ไม่มีใครว่าเราได้ เพราะว่าเราไม่ได้ว่าใครใช่ไหมฮะก็ก็ตรงนี้แหละ นะครับ ก็อืมบรรยากาศผมผมก็ชอบนะฮะคือ ผมอยู่ที่ซอยอารีมาเป็นยี่สิบปีได้แล้วครับ ก็ ก็สะดวกนะครับ เวลาไปทำงานผมก็ไปแป๊บเดียวเอง ไม่ไม่ไกลนะครับ ตรงนี้ก็แป๊บเดียวต่อไปก็จะเป็น เหมือนกับที่เปรูก็ คนก็จะ ขายบ้านทำเป็นคอนโดทำเป็นอพาร์ตเมนต์เพราะว่าบ้านเดี่ยวก็อาจจะไม่มีความคุ้มค่าต่อไปในอนาคตอ่ะใช่ไหมครับ คือประชากรก็เพิ่มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ที่ดินก็น้อยใช่ไหมครับ นี่ก็เป็นเป็นสิ่งท้าทายใน สังคมครับ วันนี้ก็มีเรื่องราว สิ่งละอันพันละน้อยที่จะพูดนะครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ